Girl, your love's in vain. Now you feel ashamed. Girl, you told me no because I wasn't getting paid.
เปิด แพ็คใหม่ของลีกให้ดูนะครับ วันนี้ผมน่าจะได้มาแล้วแหละ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคนะครับ วันนี้ผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ ลีก ได้เงินเขียวตั้ง 1,000 เป็นกินพืชนะครับ ผมไม่รู้จักชื่อนะ ชื่ออะไรแพ็คอะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออก โอเค KW 1300โอเค เราได้ปลดล็อกด้วยนะครับ โอเคครับ นี่เลย โอเค เดี๋ยวอันนี้มีแพ็คอะไรมาตี ช้านิดนึงเนาะ อันนี้แพ็คอะไรอ่ะ 2 วัน ตีนี้ก่อนดีกว่า ไม่รู้ตัวผมจะมีอยู่ไหมนะ โอเค มา ก็ตัวเบาอยู่นะ ก็ไม่ถือว่าหนักเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเลื่อนดูก่อน โอเค เอากินเนื้อไป2เนาะ เดี๋ยวผมหากินเนื้อที่เลือดเยอะๆหน่อย เอาทีเล็กไปก็ได้ ทีเล็ก1ตัว แล้วก็ เราไม่มีเครื่องบกเครื่องน้ำแฮะ นี่ไง แล้วก็กินเนื้ออีก1ตัว เป็น ไอ้นี่แล้วกัน อะไร ราชา สำหรับแพ็คนี้เราจะใช้เงินทองประมาณ7ล้านเงินนะครับ อะไรนะ พี่ ชื่ออะไรวะ นกเหรอ นกไหม ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้จัก โอ้ย อะไรเนี่ย มีกินเนื้อแล้ว แล้วก็ มีตัวอะไรอ่ะ เป็นพืชเหรอ อ๋อโอเค ใช่ ถูกด้วยนะ โอเค มา เราเก็บไว้ก่อน ตัวลงมาเป็นเลเวล เรามารอลุ้นกันนะว่าเขาจะตีไหม ตี เราก็รอไปเรื่อยๆครับ โอ้โห มันมาเปลี่ยนอะไรวะเนี่ย โอ้โห พลาดเลย นี่ไง ไม่เป็นไรเสียสละเพื่อความ ตีไปก่อนตีหมดเลย ไม่ตีเร็วก็จะ ราชาน่าจะสู้ได้นะเพราะว่าหลังๆมา เลือดมัน เราตัวนี้ก่อน ไปก่อนหนึ่งตัว เลือดเอง ไป สำหรับ มันช้ามากโอเคอุ้ย เราได้DNAตั้ง300นะ โอเค มาต่อเกมที่2เลย ถ้างั้นเรากินพืชไว้ข้างหน้าดีกว่าเนาะ ตัวนี้ไป แล้วก็ ทีเล็กหนึ่งตัว ทีเล็กหนึ่งตัว อันนี้แล้วกันอินโดมินัสเจนหนึ่ง อะไรอะ กินพืช2ตัวเหรอ หรืออะไร ไม่เข้าใจเพราะอ่านไม่ออก <laughs> ลองดูสิ ใช่ รู้เรื่อง ก่อนนะ กันหนึ่งนะเมื่อกี้ ไป สาม ตีเราตี เอาแล้วอีกโดนแล้วของผม ชาร์จให้ตัวท้าย นะครับ นี่ แหละ ฟาด ที่ผม เอาละ ผมว่าคุ้มอยู่นะแพ็คเนี้ยดูดิได้ดีเนตั้ง300นะ โอเคมารอบสุดท้าย รอบสุดท้ายนี่ถ้าเราไม่ผิดน่าจะนกสองบ้างดูทรง <laughs> น่าจะนกสองแน่เลย กินสองไปบ้าง กินพืชเหรอ อย่าบอกนะกินพืชอีกสองตัว ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าหรือไม่ใช่ ใช่โอเค ยากมาก ยังได้อยู่ กัน 1x2 ได้เลย อันนี้ก็ เสร็จคอยาวเลยครับ ตีไป กัน เยอะ โหลมดังมาก ลมดัง โอเคตีเสียงนะ ตีเสียง โอเค กินนม เรียบร้อย ไปสอง โอเค อะไรไอนะบอกไอดีหรือเปล่าไม่รู้ นั่นแหละ พวกนี้นะครับ ดี เก็บไป เอ๊ะไม่เป็นไร มาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ตัวใหม่หรือเปล่าหรือจะได้ตัวที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เปิดมา1 2อ้าว ไม่ใช่เหรอ อ้าวโห เรียบร้อยได้นี่ super rare นะครับผมโอเค นิดนึง มา โอ้ยมีอะไรเนี่ย Cat of Titan นะครับแล้วก็เป็นเต่าตัวนี้ ปลดล็อกเลยนะ โอเคก็ถือว่าได้อยู่ มาอีกแพ็คหนึ่งไอ้นี่ดีกว่า โอ้ อะไรวะน่ะ เดี๋ยว ตัวอะไรเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเคยเห็นตัวนี้มันมี3ชีวิตใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเราไม่มีไอ้ กินพืชแล้วดิ เอาไป โอเค แล้วก็เอา ตัวนี้ไป ก็ ตัวนี้ดีกว่า โอเคมาเริ่มมาเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้มัน คน ถ้าดู หัวใจ ของเลย ตัวแล้วก็ ถ้าเรามันตี อย่าบอกว่าตีไม่อีกไม่ตีอีกครั้งนี้ เออ ตกจริงๆด้วย เปลี่ยนเป็นอะไรดีวะ ค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะชนะ ไม่ตายไปเลยทีเดียว ตี วน แล้วยังไงเรียบร้อย อุ้ย ตัวเงี้ย ไม่แล้วก็รอดแล้ว ไม่กัน สัตว์เต็มๆเลยห้า โอ้ได้เลย โอเค ไม่น่ากลัว ที่สี่ ดู อะไร อีกแค่หนึ่งทีก็พอ 3 4 เก็บ4โอเค อะไรไปสองตัว ต้องซื้อของก่อนน่าจะไป ยังไง ตัวหรือยังไง ตีมา โอเค มาทำกันเป็นสามนะครับผม มา แพ็คเบคิโออยู่ แต่มันเป็นสามแล้ว ตีส่วน ก็ แต้ม แล้วก็วิ่ง ปุ๊บ โอเคครับ มา เกมแรกจบไปแล้วมาต่อด้วยเกมที่2เลยครับผม โอ้ มีอยู่ส่วนธาตุว่ะ ไม่กินเนื้อ โอ้โห damage 1,700เอาเราไปสู้กันเนี่ย เอาเมเทียลงดีไหม ไปเลยดีกว่า ไปกันเลย ก็ ตีแล้วเนี่ย นี่ไงเห็นไหม เป็นเรา ไม่ตีทำไม ตาย ถ้ารู้อย่างนี้ กันเลยหรือเปล่า ไม่น่าเลย ถ้าเราตีไป ก็ คุ้ม ฟาร์มไปก่อน กันห้าอ่ะ ตีก่อนนี้ จะกันไม่ได้ขนาดนั้น ตีถึงแล้วก็ ผมมี ตีเข้า2ทีแล้วก็เก็บไป ตัวตายก็ลงมาตีตายแล้วทีนึง เรา แต่รู้ก่อนว่าตาย แต่ตัวที่ มันใช้ธาตุ คิดหนักเลยนะ เดี๋ยวเลือดเขาน้อยอยู่นะ ได้ไหม ประมาณ2,000นะไอ้ ที่เครื่องบุกเครื่องน้ำฝั่งเขา น่าจะสู้ได้อยู่โอเค โอ้ damage 1,700ฟาร์มไปเลยเราจะตายแล้ว ตีเรา เรียบร้อย แค่เรื่องสอง ได้อยู่ โอ้โห จระเข้เดียวได้ ที่ว่าจระเข้ตัวนี้ ปึ๊บเข้าไป เลย ปุ๊บ โอเค มา โอเค มาต่อในเกมท้ายนะครับ โอ้โห เราสองตัวนี้เลย ไม่ได้ดิพรุ่งนี้มีอะไร น่าจะ รีบัฟทันอยู่มั้ง น่าจะรีทันอยู่ อันนี้เราเอาเมทีไปกับ นี่เลย อินโดแรปเตอร์เชน1นะครับผม จัดไป ลุย มาครับ ต่อด้วยเกมท้ายของแพ็คนี้ มา ทำไมนานจังอะ ไปเลยแล้วกัน ดูแล้วนะ ไม่เกม เป็น เกมมันต้อง สาม สาม ได้อย่างนี้ มาแล้วครับมี ปี จอด แล้ว โอเค ผมก็โล่ง ลาไปก่อน โอ้ โห ร้อยเลย โอเคดูราชาของนายแล้ว อย่างนี้เลย โดด นี้นะฮะ โอเค มาดูกันเลยว่าเราจะได้อะไรบ้าง แสน โอ้โห ไม่คุ้มเลย ได้อะไรอีก 125โอเค โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยมารีวิวพวกนี้นะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวผม เปิด JW ให้ดู ดีกว่า ไหนๆมันก็ครบหมื่นละ <laughs> แต่ผมอยากได้ไอ้นี่มากเลยนะ เนี่ย มันตัวกินพืชนะที่เหลือผมมีแล้วนะ โอเค มา ดูสิจะได้อะไรหนึ่งสองสาม ปุ๊บ เฮ้ยตัวอะไรวะนะ เฮ้ยเดี๋ยว ฮะ เฮ้ยตัวใหม่ นี่ไงตัวนี้ของ ที่บ้านผม ไม่มีนะตัวเนี้ย รู้สึกว่าดี โอเคครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ